EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีวันจันทร์วันที่ เป็นวันหยุดของใครหลายๆคน สวัสดีคุณกวงนะคะ
สวัสดีครับ
เราเริ่มต้นชั่วโมงนี้ค่ะคุณผู้ฟังไล่เพลงกันมานะคะ จนปิดท้ายที่รักษาสิทธิ์ ฟังกี่ทีก็รู้สึกดีนะสำหรับเพลงนี้มันเป็นทำนองแล้วก็เนื้อร้องที่เบามากอะ
ถูก
แล้วน้องดาก็ถ่ายทอดได้ดีจริงๆนะ
อือฮึ ครับ
ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยนะคะสำหรับตั้งแต่ตอนเป็นนักร้องนำเอนโดฟิน จนมาร้องเดี่ยวนะแล้วร้องกับใครก็เพราะคนนี้นะคะ
ใช่
เริ่มต้นกับผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังค่ะดอกไม้ฤดูหนาว เรนิสราถูกไหมพี่กง
ครับใช่ครับ
เราก็ไม่ค่อยได้เปิดในช่วงหลังๆนะ
อือฮึ
ถ้ามีคนขอแน่นอนค่ะ เราจะหามาใส่ให้ได้นะคะ แล้วก็ต่อกันที่แฟนบอลของขมิ้น แล้วก็หัวใจปลาดาวนะคะ คุณเก็บความลับได้ไหมบรรยากาศและปิดท้ายที่เพลงที่บอกคุณผู้ฟังเมื่อสักครู่นี้เพลงของน้องดานะคะ รักษาสิทธิ์วันนี้วันจันทร์วันที่หลายๆคนหยุดอยู่บ้าน
ครับ
หรือวันที่หลายๆคนกำลังเดินทางกลับต้องบอกอย่างนี้มันมีหลากหลายค่ะอยู่ที่ว่า คุณเลือกใช้วันเวลาของคุณยังไงกันบ้างบางคนก็ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้านนะดูทีวีดูซีรีส์หรือ ไม่ดูอะไรเลยนอนเฉยๆ
อืม
อ่ะก็เป็นไปได้ก็ถือว่าเป็นการพักผ่อนบางครั้งการลงมือทำอะไรอย่างไม่ทำนั่นแหละเลือกแล้วที่จะทำ
เป็นไปได้ ใช่
คือ do nothing อย่าไปดูแคลนว่า do nothing มัน mean nothing นะคุณผู้ฟัง
อืม
บางทีการตั้งใจที่จะ do nothing is mean something นะพี่กงใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
การที่เราตั้งใจจะไม่ทำด้วยความตั้งใจอ่ะ
อืม
เราคือจะพักไง
อืม
นอนตาลอยๆดูเพดานก็ได้เรื่องของเราป่ะ
ใช่ๆๆ
หรือตั้งใจว่าวันนี้จะดูซีรีส์ สัก เรื่องหนึ่ง
อืมยิงให้จบไปเลย
ก็ได้
อืม
คือแต่ต้องสังเกตร่างกายตัวเองด้วยนะว่า หิวหรือเปล่า
อืม
กลั้นห้องน้ำไหมน้ำตาลตกไหมถูกไหมกวง
อืม
มันก็ต้องดูแลตัวเองในระดับหนึ่งถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นนะคะคุณผู้ฟังเรียกได้ว่าวันหยุดของคุณเป็นยังไงบ้างอย่างคุณเป็นยังไงบ้างคุณกวงหยุด2 วัน
ก็อยู่บ้านครับ
ปกติ
ปกติ
ไม่ไปไหนเป็นพิเศษ
ไม่ได้ไปไหนเลย
คุณผู้ฟังหยุด2 วันนี้เป็นยังไงบ้างคะบางคนวันนี้หายไปจากเราก็มี เพราะว่าไป3 วันไปต่างจังหวัดใช่ไหมแล้วก็พักผ่อนจะให้เขามานั่งใส่หูฟังเราตลอดเวลาเราก็เชื่อว่าบางคนก็ยากลำบากแต่บางคนก็เลือกที่จะเปิดเราไปตลอดก็ขอบคุณนะคะ
ใช่ๆ
เราเนี่ยวัน เขาเรียกอะไรวะ เสาร์อาทิตย์ดิวกับแบคทีเรียอยู่ <laughs> เราต้องดิวกับแบคทีเรียคุณผู้ฟังเราจะได้ไม่เหงาป่ะพี่วง เพราะว่าวันที่ถ้าคุณผู้ฟังสังเกตถ้าใครที่ฟังกันทุกวันน่ะจะรู้ว่าเสียงมันจะเปลี่ยนใช่ไหมกวง
ครับ ถูกต้อง
พุธน่ะเริ่มเนี่ยพฤหัสชัดศุกร์ไปเลยนะ
อืม
ก็เวลาที่เราไม่สบายค่ะคุณผู้ฟังการซื้อยาทานเองมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ ต้องถ้าเบื้องต้นไม่ไปพบแพทย์ต้องถามเภสัช ไปร้านยาต้องถามเภสัชป่ะพี่กวง
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมให้เภสัชอะเป็นคนบอกว่ายาตัวไหนใช้อะไรอย่างไร
ถูกต้อง ใช่
เพราะว่าแต่ถามว่าประเทศชาติเราอะประเทศกรุงเทพประเทศไทยทั้งประเทศเนี่ย
อืมๆ
เดินไปแล้วซื้อยาเองอะยาแก้อักเสบนี่ยังขายนะ
ใช่ขายอยู่
แจ้งเจตจำนงว่าเราอย่างอ้อมเนี่ยอ้อมบอกว่าไม่อยากกินอันเนี้ย
อืม อืม
รุ่นน้องอ้อมก็จะหามาให้ได้
อือฮึ
ถูกไหม
ถูกครับ
แต่ในความเป็นจริง บางทีเรายังไม่ถึงจุดที่ควรจะกิน
จริง
antibiotic นะคุณผู้ฟัง
ใช่ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าอย่างชื่อตามชื่อป่ะ antibiotic
ถูก
ก็คือ ฆ่าแบคทีเรียป่ะ
ถูกใช่ครับ
ถูกไหมแล้วแบคทีเรียพอชื่อแบคทีเรียมันฟังดูแบบมีแต่ของแย่ๆจริงๆแบคทีเรียอย่างที่คุณผู้ฟังหลายคนทราบนะคะมันมีทั้งตัวที่ดีแล้วก็ตัวไม่ดี
อืม ใช่
ซึ่งเวลาเรากินไอยาทำลายล้างเนี่ย มันก็เหมารวมนะคะ
ใช่มันไม่ได้จะเลือกว่าตัวไหนเก็บไว้ตัวไหนฆ่าทิ้ง
ถูกมันเป็นการสุ่มทำลายนะคะคุณผู้ฟังสุ่มทำลายเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเมื่อทำลายตัวไม่ดีที่ทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บในขณะเดียวกันเขาก็เอาน้องตัวดีของเราไปด้วยเราก็ต้องบิวสร้างใหม่ถูกไหมที่เราได้ยินกันว่าต้องกินอันนี้เพื่อเป็นแบบพรีไบโอติกโปรไบโอติกอะไรก็ไม่รู้ใช่ป่ะเพื่อที่จะเสริมสร้างให้มัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนุนให้มันแบบแบคทีเรียดีมันเข้ามาทำงานในลำไส้เพื่อที่จะเอาไปเป็นระบบอะไรต่างๆป่ะ
อือฮึใช่ครับ
มันก็ต้องเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นเวลาไม่สบายเราบางคนก็พุ่งไปกินยาแก้อักเสบป่ะพี่กวง
อืมถูกครับ
เราจะรู้สึกว่าเมื่อหมอเคยจ่ายยาแก้อักเสบแบบนี้ให้เรา
อืม
เมื่อเรามีอาการคล้ายกัน
ใช่ๆเราก็กิน
มันก็กินไปซะ ซึ่งยาแก้อักเสบหลายๆคนจะเคยได้ยินว่าถ้ากินไม่หมดโดส
อืม
อาจจะดื้อยานะ
ใช่ครับ
จากล็อตนี้ถ้ากินไม่หมดเพราะมันหายดีขึ้นแล้วนี่เพราะมันแรง ไม่เป็นไรหรอกอีกตั้งนานอะไรเงี้ย มันเขาบอกมันจะดื้อได้จริงๆเราก็ไม่รู้หรอกมันเป็นไงคุณผู้ฟังไม่ต้องพิสูจน์นะ
อืมไม่ต้องพิสูจน์
เรื่องบางเรื่องก็ไม่ต้องพิสูจน์ไปพี่คง
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญคือ คุณหมอหรือเภสัชเขาก็จะบอกนะคะว่าเรากินแอนตี้ไบโอติกเยอะไปหรือเปล่า
อืม
เกินความจำเป็นหรือเปล่าปะ
จริง
เพราะบางทีกินเพราะว่าสิ่งที่เราเป็นอ่ะ มันไม่ได้เป็น แบบป่วยเพราะแบคทีเรียปะ มันเป็นเพราะเชื้อไวรัสอะ
อืม
ถูกไหมเพราะฉะนั้นในตอนที่กินยาบางชนิด
ใช่
กินไปอันนี้ก็เหมือนบริกรรมเหมือนกันนะคะคุณผู้ฟัง คือกินก็คือกินปกติอะมีน้ำมูกก็สังเกตใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ปวดหัวตัวร้อนก็กินใช่ป่ะ
ถูกครับ
แต่ในขณะที่กินคุณผู้ฟังสิ่งหนึ่งเราก็ต้องดิวกับร่างกายเราเหมือนกันนะไม่ใช่ฝืนนะแต่บอกกับเขาว่า เธอหนูน้อง เรียกแบคทีเรียว่าน้องนะเพราะเขาน่าจะเด็กกว่าเราปะกวงเพราะเขาเกิดดับเกิดดับตลอดเยอะนะ
อืม อาใช่ๆ
เราอยู่มานานกว่านะเขาก็น่าจะเด็กกว่าเราก็บอกน้อง ถ้าน้องไม่อยากตายดับเนี่ย น้องต้องโอเคกับพี่เราต้องช่วยกัน ฝ่าฟันเอาชนะไวรัสไง
อืม
นึกออกปะหมายถึงว่าสู้ให้ไวรัสมันค่อยๆคลายตัวและเราหายด้วยยาแบบระดับธรรมดาก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าน้องไม่ร่วมมือกับพี่ ใช่ไหมถ้าน้องไม่ร่วมมือกับพี่พี่จะก้าวข้ามไปกินแอนติไบโอติก แล้วน้องจะหายไปจากพี่นะ
อืม
น้องจะเอายังไงน้องอยู่กับพี่ไหม น้องร่วมมือกับพี่ก่อนเธอว่าฉันเป็นคนประสาทปะวะ แต่บางทีมันก็โอเคป่ะ มันก็เจรจาแต่ถ้าไม่ไหวคุณผู้ฟังอันนี้เราก็พูดกันเล่นๆนะคะ
อืม
ถ้าไม่ไหวก็ตามอาการมันก็ต้องกินเพราะตอนนี้นะคะจากที่ติดตามข่าวคุณผู้ฟัง ไข้หวัดเหมือนไข้หวัดใหญ่มันเยอะขึ้นอะ เยอะขึ้นอีกนะแต่โควิดก็เริ่มกลับมาแล้วนะ
อืมใช่
วันนั้นอ่านของคุณหมอวรฉัตรใน Twitter
ครับ
มันก็พูดโดยประมาณว่า ช่วงเนี้ย ไข้หวัดใหญ่มันดูกลับดูปีเนี้ยมันเยอะเยอะเยอะ และในขณะเดียวกันพอไข้หวัดใหญ่มันกำลังเขาบอกว่ามันอยู่ในกราฟที่สูงแล้วมันกำลังจะลงแต่พอมันลงมันอาจจะมีโควิด wave เล็กๆอีกนิดนึงเพราะตอนนี้ต่างประเทศเขาก็โปรโมทนะ
ครับ
ไม่ใช่โปรโมทการท่องเที่ยวนะคะโปรโมทโควิดตัวใหม่พี่โกเห็นยัง
อืม อือฮึใช่ๆเห็นข่าวอยู่ว่ามีโควิดตัวใหม่
เขาโปรโมทโควิดตัวใหม่แล้วนะคะแล้วคุณผู้ฟังยังเตือนอยู่นะว่าบางคนที่บอกว่าเฮ้ยเป็นแล้วไม่เห็นเป็นไรเลยโควิดอะ เป็นแล้วก็ดูก็หายเราไม่รู้เลยว่าร่างข้างในเราเป็นไงปะ
อืมถูก
ถูกไหมพี่กวง
ถูกครับ
เราเดาไม่ได้นะคะคุณผู้ฟังบางทีเราวัดความแข็งแรงจากรูปกายภายนอกไม่ได้เนาะ อย่าตัดสินคนที่รูปกายภายนอกและบุคลิกของเขาว่า
ถูกต้อง ถูกต้อง
เขาจะดูแข็งแรงเขาจะดูอ่อนแอหรือกระทั่งตัวเราเรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นนะคะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังเจ็บป่วยหรือกำลังคิดจะดูแลร่างกายตัวเองทำได้ทำเลยทำแทนดิฉันด้วยเพราะดิฉันไม่ดู <laughs> ทำไม่ไหวเหนื่อยแล้วเกินนะคะอ่ะเราก็พูดกันด้วยความเป็นห่วงเพราะเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องที่ข้ามไม่ได้ปะกวง
ถูกต้อง
มันเป็นเรื่องที่ข้ามไม่ได้นะคะเราก็ต้องคุยกันแบบนี้แหละค่ะ บ่ายโมงกับอีก40 นาทีคุณผู้ฟังบอกว่าวันนี้ทำงานค่ะพี่ไม่ได้หยุดชดเชยใดๆวันหยุดที่ผ่านมาไปกินข้าวนอกบ้านกับที่บ้าน ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันบ้างแต่คนเยอะทั้ง2 วันเลยนะคะ พี่อ้อมเสียงดีขึ้นกว่าเมื่อวันศุกร์นะคะขอบคุณมากค่ะก็พยายามให้มันดีขึ้นนะพี่ของเนาะ
ใช่ครับ
อาชีพอะ พอเสียงมันอึดอัดนะ
อืม
เวลามันพูดไม่ได้อะ
จริง
พี่อ้อมหนูเลือกไปหาแม่แล้วไปเก็บลำไยที่สวน ขายแต่ราคามันถูกมากปีนี้กำไรน้อย ดีกว่าคำว่าขาดทุนค่ะ
ใช่ครับ
ก็เสียแบบก็รู้สึกว่าเสียดายที่พลาดที่จะทำให้กำไรมันเยอะเนาะแต่อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจที่ดีกว่าขาดทุนเนาะ ใช่ป่ะแล้วเดี๋ยวก็ต้องไปฝากใจไว้กับกลไกการตลาดว่าจะถูกดูแลอย่างไรใช่ไหม
อา ใช่ครับ
บางคนบอกว่าไปต่างจังหวัดแต่กลับมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะกลัวรถติดอ่ะเข้าใจได้ <coughs> บางคนบอกว่า เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาฟังพี่อ้อมกับพี่อุ๋ยคุยกัน เช้านี้ร้องอะไรวะเช้านี้ฟังพี่อ้อมร้องเพลงยินดี อ๋อพี่กวงมันออกแล้วว่ะ
เอาออกแล้วครับ
เมื่อวานเห็นเขาส่งมาก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ้าเหรอ อ้าเหรอ ก็ได้ไป
อือฮึ
<coughs> ไอใส่เขาอีกอ่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อมเห็นข้อความนี้อ่านด้วยนะคะอาจจะอ่านเฉพาะตอนนี้นะคะหลังจากนี้จะไม่อ่าน <laughs> อย่างนี้ป่ะเพิ่งสมัครเข้ามาฟังได้ยินดีต้อนรับนะคะก็ เดี๋ยวจะลองดูแล้วกันว่ามันหลังจากนี้มัน อ้อมก็จะอ่านแต่ไม่ออกเสียงนะคะในหลายข้อความถูกไหมพี่ควงเพราะว่าถ้าอ่านออกเสียงทุกข้อความน่าจะไม่ได้จัดรายการปะ
ถูกครับ อืมมัวแต่ตอบอ่านข้อความกันอยู่
อ่านข้อความเราจะอ่านเป็นห่วงๆอ่ะนะคะวันนี้ทำงานค่ะออกคนทำงานเยอะวันนี้ทำงานค่ะบริษัทเลื่อนวันหยุดชดเชยไปเป็นศุกร์ที่แล้วอ๋อ
อ๋อเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์อืม
ใช้วิธีโยกนะ สวัสดีค่ะพี่อ้อมหลายวันก่อนพี่อ้อมบอกไปถ่ายงานคือไปอัดเพลงกับน้องซาร่านี่เองอ๋อ ใช่ค่ะใช่ไหมพี่กวงน่าจะเป็นวันนั้นนะ
ใช่ครับ น่าจะใช่
น่าใช่ปะ
ใช่ใช่
ใช่แหละเนอะที่เราแต่งหน้ากลับมาใช่ไหม
อืม ใช่ใช่
ก็วันนั้นแหละค่ะคุณผู้ฟังดิฉันก็ น้องเขาอายุพับครึ่งของเราเองอะ คนอะไร
เป็นลูกได้แล้ว
<laughs> โอ้เกินด้วย <laughs> ถ้าเอาอายุนะถ้าเอาอายุนี่แบบโอ้โห ก็ตามเวลานะพี่กวง
ปกติ
ก็เรื่องธรรมชาติ
ใช่
แต่ใครอย่ามาเรียกกันแล้วนะไม่ใช่เพื่อนเล่น ไม่ได้อนุญาตเราไม่ใช่เพื่อนกันใช่ป่ะกวง
ครับ
เราก็ชัดเจน
อืม
ไม่ใช่เพื่อนกันไม่ใช่เพื่อนเล่นและนี่ไม่ได้เล่นตลกด้วยนี่พูดเรื่องจริง